นะเดี๋ยว ผมจะพามายามหลังที่สี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ผมยังไม่เคยมาใส่แม้แต่ครั้งเดียว ผมก็เลยลองมาใส่ดูทำเลมันไม่มันไม่ค่อยสวย ผมก็เลยไม่มาใส่นะ พอผมไม่มีที่จะใส่แล้ว ผมก็เลยลองมาใส่ดู ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่านะแต่มันก็ทำเลมันพอได้แหละ แต่สำหรับผมมันยังไม่ได้ดีพอเนาะครับ มาดูกันครับว่า จะได้ตัวมากน้อยเพียงใดนะครับ หลังนี้ ผมลุ้นมากเพราะหลังนี้มันเป็นตุ้มใหญ่ครับนะ ตุ้มใหญ่เนี่ยถ้ามีตัวนะโอ้โหเข้าเรียบเลยครับนะ เดี๋ยวมาดูกัน หลังนี้ผมไม่ได้มุดนะครับนะผม มันเป็นตุ้มใหญ่ผมเอาไปวางไว้เฉย นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวนะแต่มันจะมากมันจะน้อยนะครับนะ โอ้น้ำลึกเลย หนักหนัก หอยหอยเกาะเลยครับนะ ทำไมมัน โอ้ย โอ้โหนะ ยอด เยี่ยมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู โอ้ยเดี๋ยวดึงข้างเรือดีกว่า เพราะว่ามันไม่เคยมาใส่ แต่ก็ไม่ผิดหวังครับนะเดี๋ยวให้ดู ครับ นี่ครับนะ โอ้ยตุ่ม ตุ่มดักปลากดนะครับของสังทองตัวนี้ตุ้มใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเลยนะครับนะนี่ดูไซส์ โอ้โห นี่ครับ น่าจะมีหลักยี่สิบกว่าตัวครับนะ หลังเดียวครับนะดูดิ สุดจริงโอเคครับนะเดี๋ยวเจอกันต่อ เดี๋ยวพยายามต่อหลังที่ห้าที่หกอยู่ด้านนอก ข้างนอกก็ไม่เคยใส่เหมือนกันนะครับนะแต่ไปใส่ตอนวันสามทุ่มหาทำเลไม่เจอครับมันมืดแล้ว ก็ไปวัดดวงกันเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเอาหลังนี้